ใช้นิ้วนี้ท่องได้เลย การจะเกิด microevolution ข้อใดก็ได้นะนักเรียนไม่จำเป็นต้องครบหมดนะ อันใดอันหนึ่งก็ได้นะ หรือบางประชากรอาจจะเกิดหลายอันร่วมกันก็ได้นะ ทันไหม ข้อแรกนิ้วโป้ง นิ้วโป้งคือ เธอเลิศมาก เธอมันตัวมารดาให้นมบุตร เธออยู่ต่อในสภาพแวดล้อมนี้ได้ หมายความว่าไง ถ้าประชากรนั้นมี natural selection มีโอกาสเกิดวิวัฒนาการได้ natural selection แปลว่าการคัดเลือก ดังนั้นแทนด้วยนิ้วโป้งคือเยี่ยมค่ะ คุณได้อยู่ต่อ คุณเป็นลักษณะที่เลิศมาก คุณอยู่ต่อเลยเยอะอย่างเช่น ลักษณะของมนุษย์เนี่ยน่าจะเหมาะกับสภาพแวดล้อมเลยอยู่ต่อ ไดโนเสาร์เหมาะไหม เดี๋ยวนะ ถ้าเหมาะคือยังมีนะ ไม่เหมาะแล้วเนาะ ให้มันไม่เหมาะเถอะ ไม่งั้นมนุษย์ไม่ได้เกิดนะคะ เขาเรียกว่าเราโดนคุมกำเนิดเลยนะคะ มนุษย์ไม่ได้เกิดเลยนะคะ ไม่ได้มานั่งเรียนตรงนี้ครูสอนไดโนเสาร์แน่นอน ไม่จะเป็นตัวกี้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 สอนนะ คือออกไปเธอมีสิทธิ์ที่จะแบบตายมากอะ่ะ มันคงจะเดินไปเดินมาคงไม่ได้เรียนหนังสืออะอยู่ตามถ้ำตามอะไรไปเนาะ เพราะฉะนั้นน่ะไดโนเสาร์ไม่เหมาะกับสภาพแวดล้อมก็สูญพันธุ์ไปนะคะ นี่คือ natural นิ้วชี้ นิ้วชี้คือยีน flow มีการถ่ายเทยีน คือการใช้นิ้วชี้ไปชี้มา สมมุติว่ามีประชากรของของหมีก็ได้ หมี A กับหมี B หมี A เนี่ย flow มาหาหมี B แบบเนี้ยเขาเรียกว่ายีนมัน flow เพราะหมีที่ไปหาหมี A ที่ไปหาหมี B เนี่ยก็มีอัลลิลอยู่ในตัวเอง ก็เอาอัลลิลของตัวเองไปผสมพันธุ์กับหมี B มันเลยทำให้ความถี่อัลลิลของหมี B มีความแบบผิดเพี้ยนไปอาจจะเกิดวิวัฒนาการได้ เพราะฉะนั้นยีน flow เนี่ยเข้าใจคำว่า flow ไหม flow คือไหลอะยีนก็คือยีน ยีนมัน flow ก็เลยใช้นิ้วชี้อันนิ้วกลางให้ชี้ไหม เดี๋ยวโดนแคปอีก นิ้วกลางนะคะอ่านิ้วกลางไม่รู้ว่าธรรมเนียมของประเทศไหน นิ้วกลางคือเยี่ยมหรือเปล่าครูไม่รู้นะ คือเธอรู้ไหมว่านิ้วชี้บางบางการชี้อย่างเงี้ยบางบางประเทศถือว่าไม่สุภาพ แต่ของประเทศเรามันก็ไม่สุภาพปะใช่ไหมอย่างนี้กับอย่างเงี้ยเห็นไหมกับอย่างเงี้ยเห็นไหมตีกันเลยนะ อันนี้คือชมถูกไหมตีกูเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ประมาณนั้น นิ้วกลางกลางการกลายพันธุ์นี่ชูแล้วนะโอ้โหหยาบคายมากชูชูนิ้วกลางให้นักเรียนอ่ะนิ้วกลางคือการกลายพันธุ์มันก็คือเล่นด้วยคำว่ากอไก่เนาะ mutant เมื่อไหร่ก็ตามสิ่งมีชีวิตมีการ mutant ไปแสดงว่ามีโอกาสเกิดวิวัฒนาการนะคะ ต่อมา non random mating non random mating non แปลว่าไม่ random แปลว่าสุ่ม mating แปลว่าผสมพันธุ์ ผสมพันธุ์แบบไม่สุ่มคือเลือกคู่ใช้นิ้วนางข้างซ้าย เห็นไหม นี่นิ้วนางข้างซ้ายเป็นการสื่อว่าฉันเลือกคนนี้นะ เก็ตไหมฉันเลือกคนนี้เพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ก็ตามมีการเลือกคู่ผสมพันธุ์ล็อกสเปกอะ นั่นแหละประชากรมีโอกาสเกิดวิวัฒนาการและมีการเปลี่ยนแปลงความถี่อัลลิลได้ทำไมอธิบายง่ายๆนะ คือทำไมทั้งหมดทั้งมวลมันนำไปสู่วิวัฒนาการใช่ไหมเพราะทั้งหมดตรงนี้มันมีโอกาสทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงความถี่อัลลิล ยกตัวอย่างเช่น เธอเลือกคู่ผสมพันธุ์ยุคนั้นฮิตมากฮิตคนที่สูงมากกว่าหนึ่งร้อยเก้าสิบ ยุคนั้นนะยุคยุคไหนไม่รู้แต่ทุกคนเนี่ยสเปคคือฉันต้องหนึ่งร้อยเก้าสิบ สถานที่เกิดคือในวัดอย่างเงี้ย หากินตอนกลางคืน ปากเล็ก ใช่ไหม เงี้ยอันเนี้ยโอ้โหเจออย่างนี้คือ หัวใจเต้นมากอยากจะวิ่งหนี <laughs> ไม่ใช่ คือสมมุติเธอล็อกสเปค สมมุติ อ่ะเธอชอบเอาเอาความเป็นจริงแล้วกันนะขาวตี๋อย่างเงี้ยนะ ขาวตี๋ มีอะไร มีอะไรดี ขาวตี๋มีผมสามเส้นอย่างเงี้ย นึกถึงใคร ปังปอน <laughs> ปังปอนนึกถึงปังปอนนะคะขาวตี๋มีผมสามเส้นเนี่ยชอบมากปรากฏว่าในยุคนั้นเนี่ยคนที่ขาวที่ตี๋มีผมสามเส้นได้รับคัดเลือกให้แต่งงานรัวๆรูปพรีเวดดิ้งมีแต่ขาวตี๋ผมสามเส้นหมดเลยที่เป็นเจ้าบ่าว คนที่ผมดกดำอย่างเงี้ยผมหลายเส้นอย่างเงี้ยไม่เคยโดนเลือกเป็นผู้ที่ไม่ถูกเลือกให้ผิดหวัง อกหักตลอดเดมไปหาใครเธอมีผมกี่เส้น เธอมีผมกี่เส้น เยอะตกรอบ ดังนั้นหมายว่าคนที่ผมดกไม่เคยได้รับการสืบพันธุ์เลย อกหักหมด น้ำตาในยุคนั้นมาจากคนที่ผมหลายเส้นในยุคนั้นก็ทำให้อัลลิลที่ผมหลายเส้นหายไปจากประชากรเลยสูญพันธุ์เลยเข้าใจไหมนั่นแหละอืม เพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ก็ตามผสมพันธุ์แบบไม่สุ่มหรือเลือกคู่แต่งงานปุ๊บนะมีโอกาสทำให้เกิด microevolution ได้สุดท้ายนิ้วก้อย random genetic drift นิ้วก้อยเนี่ย เป็นนิ้วที่เล็กที่สุด ให้จำไว้เลยว่ากระบวนการ microevolution เนี่ยมักจะเกิดกับประชากรขนาดเล็กครูใช้คำว่ามักจะนะมักจะเกิดกับประชากรขนาดเล็กนะคะก็เลยใช้นิ้วก้อย นะ microevolution มักจะเกิดกับแบบลักษณะประชากรขนาดเล็ก แต่ท้ายที่สุดแล้วถ้าทั้งหมดทั้งมวลเกิดซ้ำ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 เกิดเยอะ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 ซ้ำซ้ำไปเรื่อยๆท้ายที่สุดแล้วอ่ะมันจะนำไปสู่ macro evolution เพราะฉะนั้นสมการก็คือ micro evolution บวก micro evolution บวก micro บวก micro evolution ไปเรื่อยๆท้ายที่สุดจะนำไปสู่ macro evolution